รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ก้าวสู่ 2,600 ปี แห่งมาฆปุรณมีดิถี ร่วมเฉลิมฉลองปีแห่งมหามงคลนี้ ด้วยการรวมพลังสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่ โดยการตั้งจิตอธิษฐานแผ่กุศลผลบุญ ผ่านเปลวเทียน ที่จะส่องสว่างกลางใจพุทธศาสนิกชน ณ wat praram9 กาญจนาภิเษกในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2556 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป
ธรรมะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะ เราได้เจอกันเป็นประจำนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ก็เป็นช่วงของ วันสำคัญทางศาสนานะคะ จะอยู่ใกล้ๆช่วงนี้ค่ะ จะคาบเกี่ยวกันบวกลบวัน2วันอย่างนี้นะคะ แต่แน่นอนค่ะ เราจะรู้กันว่าถ้าเป็นเดือนที่2ก็คือเดือน กุมภา เราจะพูดว่าเราจะงงนิดหน่อย เดือนที่2เดือนกุมภาเพราะว่าถ้านับอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นเดือน3ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงนะคะ เรื่องราวของวันสำคัญทางศาสนาวันนี้ที่เราคุ้นกันว่าวันมาฆบูชาจะมีความสำคัญยังไง และสอนอะไรให้เราได้เรียนรู้ในชีวิตประจำวันได้บ้าง จากวันสำคัญวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงแรกนะคะ กับปัญญาสร้างสุขค่ะ
เนื่องในโอกาสพิเศษนะคะ ว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนแห่งความรักแพนก็มีหนังสือดีๆนะคะ เกี่ยวกับความรักจะมานำเสนอให้ทุกๆคนค่ะ นี่รักบริสุทธิ์ค่ะ เป็นหนังสือเล่มใหม่ของท่านเจ้าคุณนะคะ ในนี้ก็จะมีข้อคิดแล้วก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ ที่น่าจะได้เป็นสอดแทรกให้กับคุณผู้อ่านทุกๆคนได้ แล้วก็มีหัวข้อหลักๆนะคะ ที่เขียนอยู่ในนี้เนี่ยซึ่งฟังแล้วเนี่ยเข้าใจง่ายมากๆเลยทีเดียวนะคะ นี่ รักบริสุทธิ์ค่ะ รักอย่างไรให้ใจสบาย อยู่อย่างไรให้ใจสบาย ยุวชนกับความรักค่ะ ความรักอยู่ทุกที่นะคะ เราสามารถที่จะเลือกอ่านแล้วก็เลือกดูได้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ขอแนะนำให้ทุกๆคนได้อ่านกันค่ะ รักบริสุทธิ์ค่ะ
สนใจหนังสือติดต่อได้ที่ร้านหนังสือ Wisdom โทรศัพท์ 027197551
นมัสการค่ะ
เจริญพรเชิญนั่งสนทนาธรรม
ขอบพระคุณค่ะ นมัสการพระอาจารย์นะคะ
เจริญพร
ช่วงนี้อยู่ในช่วงของเดือน กุมภาค่ะ ถ้า วันที่วัยรุ่นเขารู้จักกันคงเป็นวันวาเลนไทน์ แต่วันที่วัยรุ่นหรือวัยไหนๆและเป็นชาวพุทธก็จะรู้จักว่าเรามีวันมาฆบูชา วันมาฆบูชา ถ้าในทางนับแบบเขาเรียกจันทรคติเหรอคะ เขาเรียกอะไรขึ้น 15 ค่ำ
15 ค่ำเดือน3
ค่ะ แล้วเราตอนเด็กๆอ้อมก็จะท่องว่าวันมาฆะมาก่อน แล้วตามด้วยวิสาขะและอาสาฬหะ จะท่องกันอย่างนี้
ใช่
แต่ตอนเด็กท่องเสร็จจำไม่ได้นะคะอ้อมยอมรับว่าตอนเด็กจำไม่ได้
<laughs> ก็ จำง่ายๆว่า เพ็ญเดือน3
ค่ะ
แล้วก็เพ็ญเดือน6อีก3เดือน
3 6
ทีละ3ทีละ3ทีละ3
ค่ะ
เพ็ญเดือน3แล้วก็เพ็ญเดือน6บวกกันไปอีก3
ค่ะ
4 5 6 3เดือนใช่ไหม
อ๋อห่างกันแค่นั้น
ใช่
แต่พอไปถึงอาสาฬหะ
อาสาฬหะก็วันเข้าพรรษา
บวกแค่น้อยเดียว เดือนอันนั้นเดือน8
เดือน8
ค่ะ
ก็อีก2เดือน
ค่ะ อ๋อ บวก3ก่อน แล้วค่อยบวก2
3 2
แล้วมีความสำคัญยังไงคะวันอาสาฬหะ ตอนเด็กๆอ้อมท่องว่า มีพระสงฆ์ 1,250 รูป มาร่วมประชุมโดยไม่ได้นัดหมาย
<laughs>
แล้วก็เป็นวันเพ็ญ
ก็คือมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่า กลางแสงจันทร์เนี่ยปกติแล้วแสงจันทร์เนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่น่าสนใจนะ
โอ้ สวยค่ะ
เวลาที่นึกถึงวัดเวฬุวันในสมัยพุทธกาลเนี่ย มันเป็นสวนไผ่แล้วก็คืนนั้นพระจันทร์เต็มดวง เย็นเงียบสงบ
ค่ะ
ปกติพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมอยู่แล้วแก่ประชาชนทั่วๆไปที่มา
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าคืนวันนั้นเนี่ย พระสงฆ์ทั้งหมดเลยมา 1,250 รูป
1,250 รูปในสมัยนั้นเนี่ยต้องถือว่าเยอะ
ก็ถือว่าเยอะนะทุกวันนี้ยังเยอะเลย
ไม่ใช่น้อยๆ
ไม่ใช่น้อยๆใช่ฮะ
เพราะว่าเราจะเห็นพระแต่ละวัดเนี่ย ลงมา ทำวัดเนี่ย ถ้าเต็มวัดก็ 50 รูปใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
50 30 แล้วแต่ นี่ 1,250 รูป
ใช่แต่ไม่ได้วัดเดียวนะ
ค่ะ
มาจากที่ต่างๆเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลยพระพุทธเจ้าทรงให้ทั้งหมดเลยมากันโดยไม่ได้นัดหมายอีก
อ๋อ นี่คือข้อที่อ้อมอาจจะตอนเด็กๆไม่ได้ท่อง
ใช
คือนอกจาก 1,250 รูปเป็นพระสงฆ์แล้วยังเป็นพระอรหันต์ด้วย
่ พระอรหันต์แล้วก็เป็นพระอรหันต์ที่บวชโดยพระพุทธเจ้า
นี่คือความที่แตกต่างใช่ไหมคะ
ที่แตกต่างกันพระองค์เป็นอุปัชฌายะพูดง่ายๆอันนี้สำคัญมาก
อืม
แล้วก็พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์คือคำสอนที่สอนพระว่า
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยพวกเราเป็นพระมีหน้าที่สอนคนนะ
ค่ะ
มีหน้าที่บอกทางสวรรค์ให้คนนะ
ค่ะ
ถ้าเราจะเดินทางไปหาเขาเนี่ย เราจะต้องมีหนึ่ง มีความอดทนนะ
ค่ะ
<laughs> ขันติอันดับแรกเลยเช่นถูกด่า
หมายถึงว่า
จะต้องอดทน
ประชาชนด่าพระ
บางพวกเขาไม่ชอบ บางพวกเขาไม่ได้สนใจ
อ๋อในยุคนั้นใช่ไหมคะ
ลัทธิ บางลัทธิศาสนาต่างๆมันขัดแย้งกันอยู่
ค่ะ
ก็ต้องอดทนนะทางไกลก็ต้องอดทนนะอดก็ต้องอดทนหิวก็ต้องอดทนนะ
ค่ะ
คืออดทนเนี่ยมาก่อนเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่อดทนแล้วเนี่ย มันบรรลุเป้าหมายไม่ได้
อ๋อ
มันไม่สามารถจะ ไปถึงเป้าหมายปลายทาง จะมีธรรมะข้อไหนมากมายแค่ไหนก็ตามที ข้อสำคัญที่สุดก็คือ จะต้องมีความอดทน
ค่ะ
ถ้าเรามีความอดทนปั๊บเนี่ยมันจบหมด จะมีความรู้จบปริญญาด็อกเตอร์จะมีความรู้ ทางด้านอวกาศ นักบินไปอะไรก็ตามทีถ้าไม่อดทนแล้วก็คือไม่อดทนแล้วปัญหาต่างๆมันจะเกิดขึ้นทันที
ค่ะ
แค่คู่สามีภรรยาเนี่ยไม่อดทน ก็ลำบากแล้ว
อืม
ต้องหย่าร้างกัน
โอ้ คือพระพุทธองค์ทรงมองการไกลนะคะ
ใช่ฮะ
ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ขันติต้องมาก่อน
ขันติต้องมาก่อน
โอ้แต่จริงค่ะเพราะว่า สมัยนี้บางทีถ้าเราเอาข้อนั้นมาใช้มันก็จะเป็นประโยชน์เพราะว่าเวลาทำงานเราปะทะกันเพราะเราไม่ทนแล้วเราแสดงซึ่งตัวตนที่เรารู้สึกว่าทำไมเราต้องทน
ใช่ใช่ ทำไมเราต้องทน
มันมีคำนี้นะคะพระอาจารย์
ทำไมเราต้องทนในเมื่อ เขาก็ไม่ทน ทำไมเราต้องทน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็คิดเหมือนกันว่าทำไมเราต้องทนในเมื่อเธอก็ไม่ทน
ค่ะ
แต่ถ้าเรามาคิดดูให้ดีว่า เราต้องทนนะเมื่อเขาไม่ทน
แล้วทนให้ได้เป็น2เท่าแทนเขาด้วย
ทนแทนเขาอ่ะ คิดดูนะ รถคันไหนก็ตามชนกันเปรี้ยงเนี่ยถ้ามันทน
ค่ะ
มันไม่ยุบนะ
ค่ะ
<laughs> มันไม่ยุบ
มันก็ยังเหลือสภาพดีด้วย
หน้ามันไม่ยุบสภาพมันดีหรือค่าของต่างๆถ้ามันทนเนี่ยหมายความว่า ราคามันดี
ค่ะ
มันอยู่ได้100 ปีนะบางทีเก้าอี้บางตัวเนี่ยมันอยู่ได้ยาวนานเลย
<chuckles> ค่ะ
เพราะอะไรเพราะมันทน มันดียิ่งทนเท่าไหร่ยิ่งมีคุณค่ามากเท่านั้น
มันก็แปลกนะคะรถทนน่ะดีเราอยากมีรถที่ทนแต่ตัวเราเองเราไม่อยากเป็นคนที่อดทนเหมือนรถ
ใช่ อ่า
เพราะรู้สึกว่าเสียเปรียบการอดทนเป็นเรื่องเสียเปรียบ
ใช่
ไม่ได้เขาคนอื่นมาเอาเปรียบเราอยู่
ใช่ถ้าเราไปซื้อของเนี่ยเสื้อผ้าตัวเนี้ยทนไหม
ทนเราอยากได้
ทนแล้วอยากได้อันไหนที่มันทนนาฬิกาข้อมือปากกาทุกอย่างถ้าทนเนี่ยแปลว่าดี
ค่ะ
คนเหมือนกันถ้าคนคนไหนทน คนคนนั้นเนี่ยมีความหวังแล้ว อาจจะไม่เก่งมากนะ
ค่ะ
อาจจะไม่เฉลียวฉลาดมากอาจจะไม่ ปราดเปรียวปราดเปรื่องแต่ว่าทน
ค่ะ
เช่นทนงาน
ค่ะ
ทนอารมณ์ได้
ค่ะ
ไม่เปราะบางทางอารมณ์
ค่ะ
นะแล้วก็ ไม่เปราะบางทางปาก
<laughs> อันนี้สำคัญกว่า
ไม่ปากเปาะ คือมันไม่ออกมาทันทีนะ
ค่ะ
ทนก็ยิ้ม อะไรจะเกิดขึ้นก็ยิ้มไว้ก่อนเดี๋ยวคิดตรึกตรองแล้วก็ให้สงบก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนาเราจึงมีวิธีทำให้เกิดความอดทนเนี่ยด้วยการนั่งสมาธินึกออกไหม นั่งสมาธิเนี่ยคือการฝึกความอดทนนะ
อืม ค่ะ เพราะว่านั่งไม่ได้ลุก
โหนั่งไม่ได้ลุกไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยแบบฝึกอดทนแล้วก็ใจมันก็อยากจะออกนึกออกไหม
ใจมันใจอยากลุกแต่นาทีที่หนึ่งแล้วค่ะ
โอ้โหนั่งไปแต่คิวก็กินเอ๊ะเข่าก็จะหลุด
นั่งแล้วตะคริวกินนะคะ ค่ะ
จนกระทั่งโน้นบางคนเนี่ย30 นาทีผ่านไป
ค่ะ
เริ่มเบา
ค่ะ
เริ่มเย็น
ค่ะ
เริ่มได้ความสงบเริ่มได้สติได้ปัญญาเริ่มรู้คุณค่าของการอดทนว่าอ๋อเมื่ออดทนได้ที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันได้ความสงบเย็นอย่างนี้เองบางคนนั่งได้ประมาณสัก30 นาทีแล้วต่อไป40 50 60ทนไปหน่อยนึง
อ๋อ
เป็นชั่วโมง
มันเหมือนขีดความอดทนเขาถึงบอกว่าคนบางคนยิ่งทนมันยิ่งทนได้เรื่อยๆ
โอ้แน่นอน
ใช่ไหมคะ
แน่นอนถ้าเราพลาดก็จะพลาดเรื่อยๆถ้าเราไม่ทนนะเราจะเป็นคนไม่ทน
ค่ะ
อาตมาพระอาจารย์
เอ่อ
เคยเจอผู้บริหารคนหนึ่งนะ เขาชอบดูด่าว่ากล่าวลูกน้องในที่ประชุมตบโต๊ะขว้างของ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเขาเป็นผู้บริหารไง
ค่ะ
แล้วก็กะว่าจะเอาอยู่
<chuckles>
ที่จริงเนี่ยเอาอยู่
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ใจ ทุกคนกลัวแต่ไม่เกรง
อา
หมายว่าทุกคนทำเนี่ยทำเพราะว่ากลัวนาย
ค่ะ
แต่ว่ารักไหมไม่รัก ไม่รักเพราะอะไรเพราะว่า นายไม่มีลักษณะของความอดทน นายเปราะบางทางอารมณ์
ค่ะ ค่ะ
ทางความรู้สึกต่างๆพวกนี้เปราะบางเกินไป
ค่ะ
พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เวลาที่เสด็จไปที่ไหนก็ตาม นอกจากจะ บอกพระว่าให้อดทนแล้วเนี่ย พระองค์ก็ ทรงสอนให้พระเนี่ยไปกัน แยกย้ายกันไป
ค่ะ
อย่าจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เพราะอะไรเพราะไปแล้วเนี่ยคนจะต้องเลื่อมใส
ค่ะ
นอกจากอดทนแล้วเนี่ยจะต้องมีอาจาระด้วยนะเลื่อมใส เช่นสำรวมในปาฏิโมกข์
ค่ะ
มีศีล
ค่ะนี่คือความงดงามของพระใช่ไหมคะ
ความงดงามรูปร่างหน้าตาการแต่งกายการรับประทานอาหารการกินการอยู่ไม่ฟุ่มเฟือยไม่เอารัดเอาเปรียบ
ค่ะ
นะไม่ใช่ตะกละ
ค่ะ
แบกข้าวของพรุงพรัง
ค่ะ
ใส่รถเข็นไปด้วยเดี๋ยวนี้มันมี ประเภท ธุดงค์ปิกอัพก็มี
<chuckles>
<laughs> คือสะดวกสบายพระอาจารย์ก็เลยมานั่งนึกว่าเราก็อาจจะต้องมาปรับปรุงแล้วนะ
ค่ะ
ว่า วิธีการพวกนี้ มันควรจะกลับเข้ามาสู่ยุคสมัย ของพระพุทธองค์ ให้ได้มากขึ้นเพราะมันเป็นการขัดเกลา
ค่ะ
เอาละเราทันสมัยมากตอนนี้นะ
ค่ะ
มันสามารถจะธุดงค์เครื่องบิน
<chuckles>
ธุดงค์ เหมาลำเลยไปอินเดียอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ธุดงค์รถยนต์รถบัสรถอะไรต่างๆทำได้
ค่ะ
แต่ว่า ถ้าได้ความรู้สึกจริงๆเนี่ยพระอาจารย์ว่าการเดินเนี่ยมันก็ได้ความอดทนนะ
ค่ะมันได้ฝึกด้วยใช่ไหม
มันได้ฝึก เพราะฉะนั้นเรื่องความอดทนเนี่ยมันเป็นหัวใจข้อเดียวข้อแรก ของการปฏิบัติธรรม ของพระพุทธศาสนาของการอยู่ร่วมกันของความเป็นคนของการเป็นนักบริหาร อดทนทนไว้ทน
เพราะ
หน่อยเถอะ
ก็อย่างถ้าพระอาจารย์บอกว่า
เคยทนไหม
โอ้ย ก็เคยนะ
ทนถึงที่สุดเคยไหม
เคยค่ะ
บางคนเราก็บอกว่าฉันทนไม่ไหวแล้วนะชีวิตมีขีดจำกัดนะ
ทน มือสั่นเลยค่ะพระอาจารย์
ทนไหม
ทนค่ะทนจนมือสั่นน้ำตาจะไหลแต่พอถึงเวลามันผ่านไปเราจะรู้สึกว่า
เราชนะ
ดีจังที่ไม่ทำแบบนั้น
ตัวเอง ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ มันเป็นความรู้สึกนิดเดียว
บางคนเนี่ยนะฆ่าคนตายเพราะทนไม่ได้นาทีเดียว วินาทีเดียว
ค่ะ
แล้วเสียใจตลอดชีวิตเลย
ค่ะชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ
โอ้โหไปอยู่ในคุกเลย
ค่ะ
แทนที่จะไปอยู่ในคุกทนได้นาทีเดียววินาทีเดียวเนี่ย มีความสุขเลย
แสดงว่าในสิ่งที่พระพุทธองค์สอนในเรื่องของขันติเนี่ยถ้าเราเอามาปรับใช้และทำได้มากขึ้นเรื่อยๆ มันตรงข้ามกับคนที่ไม่สามารถมีขันติได้เลยนะคะเพราะว่าเรายิ่งทนได้น้อยเนี่ยแล้วเราครั้งที่หนึ่งเราทนได้10ครั้งที่สองเราถอยหลังเหลือ9เหลือ8จนอีกหน่อยเราจะกลายเป็นคนที่ฟิวขาดง่ายๆใช่ไหมคะพระอาจารย์
แน่นอน ใช่ แล้วคนที่อารมณ์เสียบ่อยๆเนี่ย คนไม่เข้าใกล้นะ
แต่เมื่อก่อนมันดูเท่ค่ะพระอาจารย์ว่าแบบ
อ่า
เนี่ยเขาเป็นคนชัดเจน เขาเป็นศิลปิน เขาหงุดหงิดได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกัน
ฮะ <laughs> เท่ใช่ไหม
มันดูแบบมีข้อยกเว้นค่ะพระอาจารย์
อ่า จริงๆแล้วเนี่ยคือทำร้ายตัวเอง
ค่ะ
เพราะเวลาที่อารมณ์เสียเนี่ยเช่นโกรธจัดโมโหจัดดุด่าว่ากล่าวคำพูดที่ออกไปอารมณ์ที่แสดงออกเนี่ย มันกระทบกับร่างกายทุกส่วนทุกประสาททุกอนูของร่างกาย
ค่ะ
ระบบเลือดระบบประสาทระบบหัวใจ ระบบสมองถูกกระทบหมดทีละนิดทีละนิด บางคนอารมณ์เสียวันหนึ่งหลายรอบ
ค่ะ
ไม่ได้เสียใครหรอก เสียกับคนรอบข้างแหละ ไปทะเลาะกับคนไกลไม่ได้ก็มาทะเลาะกับคนใกล้
ค่ะ
หาเรื่องทะเลาะให้ได้วันหนึ่งไม่งั้นนอนไม่หลับ อย่างนี้ก็แสดงว่าทำร้ายตัวเองได้ทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็
ค่ะ
จะไม่มีคนเคารพนับถือ
ค่ะ
ไม่มีคน ไว้วางใจ
ค่ะ
เพราะไม่รู้จะเขี่ยออกเมื่อไหร่
อืม
ไม่รู้จะดีดออกเมื่อไหร่จะถูกดีดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็เลยคิดว่า เราต้องมาฝึกเรื่องความอดทน เรื่องวาจาเพราะพูดออกไปปั๊บ คนเขาฟังเนี่ยเขาจำได้
ค่ะ
แล้วเขาจะจำไว้ตลอดเลย พระอาจารย์ไปเจอคนขี้บ่นคนหนึ่ง โอ้ บ่นเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังคือจนบัดเนี่ย 5-6 ปีผ่านไปเราก็ยังจำได้10 ปีผ่านไปเราก็ยังจำได้20 ปีผ่านไปเรายังจำได้เลย
เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะทำให้พระอาจารย์ประทับใจ
คือเรามานั่งนึกว่าที่จริงเราจำไม่เฉยแต่ว่าเราไม่มีอารมณ์แล้วเพราะว่าเรารู้ว่าเขาพูดอะไร
ค่ะ ค่ะ
นึกถึงว่า ความจำของมนุษย์เนี่ยมันจำแบบละเอียดใสปิ้งเลยนะ
ค่ะ
แล้วดีก็จำได้นะ
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมความจำพูดถึงความจำนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราเลือกจำเลือกเอาสิ่งที่มันมีคุณค่าเอาไว้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดอะไรออกไปเนี่ย คนมันจะจำอย่างเราพูดออกโทรทัศน์เนี่ยคนล้านคนดูล้านคนก็จะจำคนละประโยคสองประโยคที่เขาชอบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจะจำไปอีก20 ปีนะ
ค่ะ
ว่า ทน สำคัญที่สุด เนี่ยพระอาจารย์ ก็มีข้อคิดที่จะฝากว่า จริงๆแล้วเนี่ย สุขอยู่ที่ทนทุกข์ได้นะ
โอ้ย สุขอยู่ที่ทนทุกข์ได้
ใช่
สั้นและง่ายค่ะและเห็นจริงตามนั้นขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ
ใช่ ใช่
ขอเชิญสวดมนต์ฟังธรรม เจริญจิตตภาวนา แผ่เมตตา อธิษฐานจิต ณ ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติ รัชกาลที่ 9 wat praram9 กาญจนาภิเษก เพื่อความสงบเย็นเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ติดต่อสอบถาม 0 2719 7676
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต ด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น วันนี้ PTT Global Chemical พร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ครบวงจร เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค เพื่อคุณภาพชีวิต PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน
เมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้คุยกับพระอาจารย์ไปแล้วนะคะอ้อมเชื่อว่า คงจะตอบข้อข้องใจไขข้อข้องใจของหลายๆคนได้แต่ในช่วงนี้ค่ะถ้าคุณมีข้อข้องใจหรือความสงสัยธรรมะชิวๆนะคะจะช่วยตอบปัญหาของคุณคุณสามารถฝากคำถามมาได้เหมือนคำถามนี้ค่ะ
ค่ะชื่อคณิษฐากัญญาโสภานะคะเรียนการโรงแรมค่ะอยากจะทราบว่าเอิ่ม การที่จะใช้ธรรมะในชีวิตประจำวันหรือการเรียนนะคะสามารถเอามาใช้ อย่างไรได้บ้างคะ
หลายคนสงสัยว่าเราจะเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตได้อย่างไร หลายคนคิดว่าคนที่ศึกษาธรรมนั้นน่าจะเป็นนักบวช เป็นแม่ชีหรือเป็นสามเณร หรือเป็นคนที่เกษียณแล้วไม่ต้องทำงาน ถึงจะมาศึกษาธรรมะและเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตได้ เป็นคนที่พร้อมที่จะสละโลก หรือไม่สามารถอยู่ใช้ชีวิตปกติในโลกนี้ได้ แต่แท้ที่จริงแล้วธรรมะไม่ได้มี ความยากหรือว่ามีระดับ หลายระดับ ถ้าเราเข้าใจว่าเราสามารถที่จะเลือกเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวัน คือธรรมะเพื่อการดำรงชีวิตได้นั้น เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเรื่องของศีลห้า ใครที่มีศีลห้าจะไม่ทำผิดกฎหมาย จะไม่ต้องไปโรงพัก จะไม่ต้อง ไปว่าความ ไม่ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาล ไม่ต้องมาทุกข์กายทุกข์ใจ นี่ก็เห็นได้ชัดเจนว่าคนที่รักษาศีลได้นั้น อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข แต่ถ้าเราไม่รักษาศีลธรรม แม้กระทั่งใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นก็คงจะลำบาก ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาล ต้องไปติดคุกติดตาราง ต้องไปว่าความเสียเวลามากมาย เสียทรัพย์มากมาย อยู่กับใคร ใครก็ไม่รัก ใครก็รังเกียจเรา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเมื่อทราบเช่นนี้แล้ว เราต้องนำเอา ศีลธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้ได้ ก็จะทำให้เรานั้นสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข
สนับสนุนโดย โรงแรมสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาเชียงใหม่ ผลิตภัณฑ์ตราดอกบัวคู่
มาถึงช่วงที่หลายๆคนรอด้วยนะคะเป็นช่วงที่จะได้ดูว่าคนดังของเรานะคะเขามีหลักอะไรในการดำเนินชีวิตค่ะวันนี้จะเป็นน้องเดี่ยวสุริยนต์นะคะหน้าตาน่าดูทีเดียวนะคะทำงานก็มีวินัยดีและเขามีวินัยอะไรหรือเขามีหลักอะไรในการดำเนินชีวิตไปติดตามค่ะ
ครับสวัสดีครับสำหรับเรื่องของธรรมะเนี่ยนะครับที่ต้องมีอยู่ในใจของชาวพุทธทุกคนอยู่แล้วนะครับก็คือผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจตรงนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องของการทำงานก่อนนะถ้าการทำงานเนี่ยผมจะยึดหลักของสมาธิ ศีลแล้วก็สมาธิสำคัญเลยเพราะว่าในเรื่องของการแสดงการทำพิธีกรจำเป็นต้องมีสมาธิมากนะครับในการที่จะรันงานไปได้หรือว่าร่วมแสดงกับเพื่อนๆนักแสดงด้วยกันที่ให้อินอยู่กับบทนั้นๆนะครับเราก็จะใช้หลักของสมาธินะครับช่วยในการทำงานถ้าในชีวิตประจำวันเนี่ยผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็พยายามทำนะครับในทุกๆครั้งให้ครบ แต่ว่าบางครั้งอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างเนี่ยก็ต้องคอยเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาก็คือเรื่องของศีลห้าศีลห้าเนี่ยพยายามจะทำให้ครบทุกข้อให้ได้ครับ
ขอเชิญชวนผู้ใจบุญทุกๆท่านนะคะ ร่วมกันทำบุญสร้างโรงเรียนปลูกรากแก้วแผ่นดิน ร่วมกันกับแพนนะคะ
โครงการโรงเรียนปลูกรากแก้วแผ่นดิน โทรศัพท์ 027197676
โรงเรียนแห่งนี้ค่ะจะเป็นสถานที่ศึกษาให้การอบรมบ่มเพาะปลูกฝังจริตนิสัยใจคอกิริยามารยาทชาติตระกูลให้แก่สามเณรองค์น้อยและเยาวชนของชาติให้เป็นคนดีมีศีลธรรมค่ะ
ได้เวลาไปดูเฉลยของสัปดาห์ที่แล้วค่ะ มาถึงช่วงท้ายของรายการนะคะมาที่คำถามค่ะคำถามของเราวันนี้คือขันติแปลว่าอะไร รีบตอบคำถามของคุณนะคะมาที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะและผู้ที่ตอบถูกจะได้รับหนังสือจากทาง wat praram9 ไปค่ะวันนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้นะคะกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าลองดูนะคะ อดทนค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอดทนให้ได้มากๆนะคะถ้ามันจะทำให้เราผ่านพ้นมันไปได้และฝึกให้เราเป็นคนที่พัฒนาทั้งด้านกายและใจให้ดีขึ้นค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ